มาดูการทดสอบเปรียบเทียบระหว่างใบเจีย สาม เอ็ม ทางด้านขวามือ กับใบเจียทั่วไป ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นว่า ใบเจียของ สาม เอ็ม เนี่ยทางด้านขวามือจะกินเนื้อโลหะ ได้เยอะกว่าในเวลาที่เท่ากันนะครับ จะเห็นว่าความสั้นโลหะเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็น
เหลือน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็คือใบเจีย สาม เอ็ม ที่เราเอามาลองเจียชิ้นงานกันดูในช็อปนะครับ ก็เป็นแท่ง เจียเก็บเรียบสุดเลย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งของ สาม เอ็ม ก็คือตัวสเปรย์อเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้หล่อลื่นได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ KRIS Chow Channel นะครับ ดี ไอ วาย by KRIS Chow วันนี้นะครับอยู่ที่ Hardware House มีความยินดีอย่างยิ่งเลยครับ จะพาเพื่อนๆมาชมผลิตภัณฑ์นะครับที่ Hardware House วันนี้เราจะมาดูผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม ก่อนนะครับสำหรับ Hardware House ตรงนี้เราอยู่ที่สาขาบางนานะครับ
Hardware House สาขาบางนา ตั้งอยู่บนถนนบางนาตราด กิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า และ Hardware House ยังมี หก สาขาทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นที่บางนา สาขาระยอง สาขาเทพารักษ์ สาขาศรีราชา สาขาอมตะนคร สาขาบ่อวิน และสาขาแฟรนไชส์อยุธยา นครสวรรค์ พัทยา เข้าไปเลือกซื้อเลือกหาเครื่องมือช่าง ผลิตภัณฑ์ สาม เอ็ม ได้เลยครับ
เลยนะครับ วันนี้ยังไงเดี๋ยวตามเข้าดูข้างในครับ เป็นเกี่ยวผลิตภัณฑ์ที่เราจะไปดูของ สาม เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ บรรยากาศด้านหน้าก็จะเห็นนะครับ มีเครื่องมืองานช่างนะครับสำหรับช่างมืออาชีพนะครับ เข้าใจช่างอย่างมืออาชีพ แล้วก็ราคาเป็นมิตรกับช่างนะครับ ราคาถูกนั่นเองครับผมก็บรรยากาศภาพรวมประมาณนี้นะครับ เข้ามาก็จะเจอ power tool เลยนะครับ
หากใครกำลังมองหาเครื่องมืออุปกรณ์แบรนด์ สาม เอ็ม บอกเลยว่ามาที่ Hardware House สาขาบางนาของครบจริงนะครับ สาม เอ็ม พัฒนาสินค้าภายใต้เรื่องของเทคโนโลยีมาช่วยทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยครับให้ง่ายขึ้น อย่างเช่น ตัวเทปกาวกระดาษกาวโพสต์อิทนะครับ อุปกรณ์กรรไกรต่างๆ สินค้าเกี่ยวกับรถยนต์ แล้วก็เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยห้า รู้จักกันดีในสินค้าแรกที่เข้ามาคือใยขัดสีเขียวสกอตไบรท์นั่นเอง
ข้างในนี้นะครับเป็นบูธ สาม เอ็ม ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพี่พนักงาน สาม เอ็ม แล้วครับ ในบูธของ สาม เอ็ม เราเนี่ย อ่าเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทไหนบ้างครับที่เอามาโชว์
อ่ามันก็จะมีหลายตัวครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือตัวใบเจียตัวใหม่ของ สาม เอ็ม นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบเจียตัวใหม่ของ สาม เอ็ม ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเม็ดทรายเซรามิกรูปทรงสามเหลี่ยม อ่าจะช่วยในการกัดกินแล้วก็คงทนนะครับ ซึ่งตัวนี้ จะแตกต่างจากทั่วไปก็คือจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมอ่ามีเม็ดทรายเป็นเซรามิก ซึ่งเซรามิกจะแข็งน้อยกว่าเพชรแค่เบอร์เดียวนะครับ
ครับ
แล้วเราเอามาขึ้นรูปเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือหนึ่งจะช่วยในการกัดกินไวแล้วก็สึกช้านะครับ ใช้งานได้ทั้งเหล็กแล้วก็สแตนเลสนะครับ
โอ้ครับ
แต่ก็ที่อยากแนะนำก็จะเป็นตัวใบตัดอ่า
ครับ
ใบตัดของเราเนี่ย ก็จะมีเม็ดทรายเซรามิกรวมอยู่ด้วยนะครับ ตัดได้ทั้งงานเหล็กและงานสแตนเลสแล้วก็ หนาหนึ่งมิลนะครับผม วันนี้ก็อยากจะ อีก
อ๋อครับเป็นใบตัดชื่อว่าใบตัดสีทองใบตัดทอง
อ่าใช่ครับใบตัดทองแล้วก็ใบเจียที่ผมให้ดูก็จะเป็นใบเจียทองด้วยครับ
ครับ
อ่าเราก็จะมีตัวสี่นิ้ว
ครับ
ห้านิ้วแล้วก็เจ็ดนิ้ว
ครับ
ครับผม
สำหรับตรงนี้ก็มีรวมถึงใบใหญ่ๆตรงนี้ก็ใบตัดไฟเบอร์
ใช่ครับมีตัวใบไฟเบอร์สิบสี่นิ้วสิบหกนิ้วแล้วก็พวกจานทรายเรียงซ้อน
ครับ ครับ
หลังอ่อนหลังแข็งนะครับ
ตัวจานทรายตัวนี้มันใช้ต่างกันยังไงครับหลังอ่อนกับหลังแข็ง
อ่า
แนะนำเพื่อนๆหน่อยครับพี่
ได้ครับ อ่าตัวหลังแข็งนะครับจะเหมาะกับงานพื้นหน้าเรียบ
อ่าครับ
อ่าหน้าเรียบใช่ครับในส่วนหลังอ่อนเนี่ยจะเหมาะกับงานเข้าโค้งอ่ามันจะให้ตัวได้ดีกว่า
อ๋อมัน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 นี่ครับมันให้ตัวแบบนี้
ได้ใช่ครับ
ครับแล้วงานไม้งานเหล็กมันแยกกันไหมครับหรือว่าใช้ด้วยกันได้ยังไง
อ่าถ้าเป็นงานเหล็กงานไม้ก็ตัวนี้ได้ครับแต่ถ้าแยกออกมาเป็น
ครับ
งานสแตนเลส
ครับ
ก็จะเป็นตัวนี้
อ๋อครับ
อ่าดูไว้เป็นสีม่วงๆนะครับ เหมาะกับงานสแตนเลสคือเน้นผิวอ่าสแตนเลสจะเป็นเน้นผิว
ครับ
ครับผม
ตรงนี้เป็นงานขัดงานเจียงานตัดเกี่ยวกับเหล็กสแตนเลสนะครับแล้วก็จะถามอีกอย่างหนึ่งครับว่า
ใช่ ใช่ครับผม ได้ครับ
มีวิธีการเลือกยังไงบ้างไหมครับสำหรับ ในงานตัวนี้เนาะมันมีหลายเบอร์ครับมีหลายเบอร์คราวนี้เราจะเลือกใช้ให้เหมาะงานยังไงครับ
อ่า อ่าถ้าเริ่มแรกเลยถ้าสมมุติว่าเป็นงานไม้นะครับ
ครับ
ของเราก็จะเริ่มจากเบอร์หยาบ
ครับ
อ่าก็คือหกสิบเนี่ยเน้นกัดกินไปก่อน
ครับ
แล้วเราก็ค่อยไล่เบอร์ละเอียดไปตามขั้นตอนนะครับ เพื่อที่จะเก็บ เส้นอ่าให้มันเนียน
ครับอ๋อก็คือเบอร์ก็คืออยู่ตรงที่ตัวนี้นะครับ G
ใช่ครับ
G ยิ่งเยอะก็คือเบอร์ยิ่งละเอียด
ละเอียดใช่ครับยิ่งเยอะยิ่งละเอียด
ครับ นะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ ก็จะถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอยนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเลือกผลิตภัณฑ์กลับไปใช้ที่บ้านนะครับวันนี้ตั้งใจมาแล้วนะครับที่จะมาซื้อ เกี่ยวกับใบตัดใบเจียกับงานเหล็กนะครับงานขัดตรงเนี้ยก็เหมือนที่พี่เขาแนะนำในตอนเริ่มต้นนะครับวันนี้ก็จะเอาตัว หลังแข็งไปนะครับเอาหลังแข็งไปเอาสองเบอร์หกสิบครับใช้เบอร์หยาบหน่อยหลังอ่อนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยไม่เอานะครับ แล้วก็มีใบขัดสแตนเลส ตัวนี้เขามีงานทำกล่องสแตนเลสด้วยนะครับก็มีเบอร์หกสิบเบอร์แปดสิบก็อย่างละอันก่อนนะครับไปลองใช้ นะครับแล้วก็ ใบเจีย นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะปกติใช้พวกนี้หมดเลยครอบคลุมนะครับเป็นผ้าทราย โอเคตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวสเปรย์อเนกประสงค์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราอุ๊ยขอโทษครับ ก็หนึ่งขวดนะครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับราคาราคากับปริมาณ ตัวนี้น่าสนใจเลยน่าซื้อเลยนะครับส่วนอุปกรณ์ safety นี่เราสต็อกไปเยอะแล้วที่บ้านนะครับที่ shop อ่ะแล้วก็ตัวนี้อีกผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับ ตัวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ ตัวลูกขัดสีลูกขัดสาหร่ายขัดลอกสนิมได้ขัดสีได้ของ สาม เอ็ม นะครับ ตัวนี้
ช่วยถือพี่ ช่วยถือ
อ๋อครับผม แล้วก็ ตัวสกอตไบรท์ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูครับ เอาเบอร์หยาบๆหน่อยก็ได้ ก็คือตัวนี้
หมดพี่
หมดแล้วครับ
ใช่
โอ้ตัวหยาบหมด เราจะเอาตัวไหนไป ต้องเอาตัว
สามร้อยยี่สิบ
ตัวรองลงมาตัวไหนครับ ตัว
สามร้อยยี่สิบนะครับ
สามร้อยยี่สิบตัวนี้ โอ้เสียดายครับ ตัวหยาบหมด เดี๋ยวเราลองดูครับตัวนี้ด้วย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ในการที่เรามา เลือกซื้อสินค้าของ สาม เอ็ม แล้วก็ พี่เขาได้แนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มีความพิเศษยังไงนะครับ ของแผ่นเจีย รุ่นใหม่ของ สาม เอ็ม ที่มี ส่วนผสมของอะไรนะครับ
เม็ดทรายเซรามิกรูปทรงสามเหลี่ยมครับ
ครับผมแล้วก็สังเกตให้ดีไปคือเป็นสีทองนะครับ ใบตัดสีทองใบเจียก็หลังจากที่เราเลือกซื้อนะครับ ตัว สาม เอ็ม เรากำลังจะมาจ่ายเงินนะครับ ที่แคชเชียร์จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งด้านหลังที่จอดรถก็ได้ หรือจะฝั่งติดถนนบางนาตราดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าที่เนี้ยสามารถจ่ายบัตรเครดิตได้ด้วยนะครับ บัตรเครดิตได้ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะครับ แล้วก็คนที่เป็นสมาชิกจะได้สินค้าในราคาสมาชิกอีกทอดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตามมาจ่ายเงินเลยครับ ครับผม สวัสดีครับ อ่า จ่ายเงินครับ มีสมาชิกครับผม เป็นเบอร์โทรครับ ครับ ศูนย์เก้าหกครับ ตรงนี้ใช้บัตรเครดิตได้ใช่ไหมครับ ครับ ก็ ครับ นั่นแหละครับ โอเค ครับ ที่นี่ไม่มีขั้นต่ำสำหรับบัตรเครดิตเนาะ ก็คือซื้อเท่าไหร่ก็จ่ายบัตรได้หมดเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะซื้อของแต่ไม่อยากเสียเงินสดนะครับ ก็สามารถชำระเงินได้นะครับ ปกตินะครับ ปกติถ้าเราซื้อบางบิลนะครับ ที่เคยซื้ออยู่แล้วเป็นสมาชิกที่เนี่ย จะมีส่วนลดท้ายบิลด้วยนะครับนำมาใช้อีกหนึ่งวันสองวันถัดไปนะครับ แล้วก็มีอายุหมดอายุด้วยนะ อย่าลืมมาใช้ซ้ำ นะครับ ภายในที่เวลาที่กำหนดให้อ่านที่รายละเอียดตรงนี้นะครับ โอเคครับ บรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยว ยังไงจะไปดูภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับผม
Hardware House นะครับเป็นศูนย์รวมเครื่องมือช่างที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยครับในประเทศไทยมีของครบจริงๆ แล้วก็เป็น partner กันกับ SCG Home มี ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศนะครับ เช่นนครนายกอุดรหาดใหญ่ ใครสะดวกใกล้ที่ไหนก็ไปกันเลยนะครับ คุ้มค่ามากลองเข้าไปชมกันดูนะครับ แล้วจะติดใจ
ที่เป็นกระดาษทรายพวกนี้ยังคมมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ เราจะมาใช้งานให้ดูนะครับ ตัวเนี้ย ตัวสกอตไบรท์พอดีตัวนี้เราได้เชื่อมกล่องสแตนเลสนะครับ ซึ่งกล่องสแตนเลสเนี่ยเวลาเราเชื่อมมันก็จะมีผิวนะครับ ที่มันจะ ออกแบบค้ำหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ค้ำหน่อยๆเป็นสีลุ้งตะเข็บลุ้งอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งบางครั้งงานเราไม่ต้องการสีลุ้งสวยๆอะไรเงี้ย เราก็จะขัด ขัดด้วย นะครับตัวนี้ผมเรียกว่าเป็นสกอตไบรท์แล้วกันนะครับเพราะเราคุ้นเคยหน้าตาเขาก็เหมือนสกอตไบรท์ โอเค ขัดฟืบพอขัดเสร็จเนี่ย ไอ้สีที่เคยดำสีที่เคยคล้ำนะครับ ก็ จะหายไปเลยกลายเป็นสีเนื้อสแตนเลสปกติเลยนะครับโอเคขัดเสร็จ นี่นะครับจากที่เคยคล้ำเคยดำก็ขาวใสเป็นสแตนเลสได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเองตัวนี้มีประโยชน์นะ เราใช้งานที่บ้านก็ได้อะไรก็ได้เวลาซิงค์ล้างจานขึ้นสนิม ขัดได้เสาขึ้นสนิมขัดได้ตัวนี้นะครับทำงานได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ขัดออกง่ายด้วยนะครับคม คมออกง่ายนะครับ เนี่ยผมก็ขัดนั่งขัดเพราะว่าเดี๋ยว เก็บงานเก็บงานด้วยเครื่องขัดอีกทีหนึ่งก็จะได้ ไม่ต้อง นะครับ เน้นเยอะพอเรามาเน้นด้วยมือแล้วนะครับเดี๋ยวใช้เครื่องเก็บอีกทีหนึ่ง ครับซึ่งมันดีมากเลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวสำหรับใบเจียสเลสก็มีใช้งานให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็มันคมมากเลย ทำให้เราใช้แรงในการขัดเนี่ยน้อยนะครับ ไม่เหนื่อยนั่นเอง โอเค ประมาณนี้ใสแป๋วเลยนะครับ ก็ถ้างานไม่เน้นมากอย่างเงี้ยก็คือใช้งานได้แล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเน้นผิวเดี๋ยวเราเราจะทำงานผิวอีกทีหนึ่งนะ สำหรับฝาตัวนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตการเจีย ด้วยใบเจียสแตนเลสที่เป็นผิวสีม่วงตัวนี้นะครับโดยที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์ สี่สิบนะครับเป็นเบอร์สี่สิบแล้วก็จะเจีย เก็บโค้งตัวนี้นะครับ เก็บ งานตัวนี้ ให้ให้เห็นกันนะครับก็คือ เรามีการเชื่อมมุมของฝาปิดกล่องนะครับแล้วก็จะเชื่อมเก็บอ่ะจะเจียเก็บให้มันเรียบนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตสักมุมนึงแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ใส่อุปกรณ์ safety ป้องกันฝุ่นนะครับตัวนี้ก็จะ เจียแค่ให้ดูว่ามันไวแค่ไหนนะครับ โอเคครับ สำหรับตัว สาม เอ็ม เนี่ยครับผลิตภัณฑ์อื่นๆนอกจากพวกใบตัดใบเจียตัวนี้ผมก็จะใช้อุปกรณ์ safety ของเขาอยู่แล้วนะครับหน้ากากเชื่อม สาม เอ็ม ที่ปิดหู สาม เอ็ม พวกนี้นะครับแล้วก็ที่กรองอากาศ สาม เอ็ม พวกนี้ก็ใช้กันอยู่แล้วโอเคครับ อ่ะเราจัดสักมุมหนึ่ง นะครับ นี่ครับ มืดเดียวหายเลย นี่ครับรูป เรียบร้อยครับ สิบวินาที มุมหายเกียร์เสร็จเลยเร็วมากนะครับ ก็เหมือนที่ได้บอกไว้ว่าใบของ สาม เอ็ม ตัวเนี้ยคมมากๆนะครับในการที่จะเจียงานสแตนเลสเนี่ยปกติมันจะแข็ง จะใช้ใช้ใช้ใบเจียธรรมดาเจียมันจะไม่ค่อยเข้านะครับบอกเลยตัวเนี้ยคมมากๆเลยครับผมก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานเดี๋ยววันนี้เราถ่ายให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับโอเค